ขึ้นเอาปิงขึ้นด้วยเอาปิงขึ้นด้วยโอ้ เอาไว้เอาไว้เอาไว้
โอเคครับ สวัสดีกลับมากับ KongDoIT นะครับใน กล้องดูอิดนะครับ
คลิปนี้ก็ บอกตรงนะคือทำคอนเทนต์ล้วนๆเลย ก็อย่างที่นี่ครับก็ผมได้คอสเพลย์เป็นพี่ฮาร์ท HEARTROCKER จากในเกม HomeSweetHomeSurvive ก็เหมือน ในเกมนี้เหมือนในตรงนี้เลยนี่
ว้าว
ผมบอกไว้ก่อนนะว่าเสียงผมอาจจะฟังลำบากเลยนะเพราะว่าใส่หน้ากากพูดอยู่นะครับ ก็ ต้อนรับศักราช Open Meta 2 นะก็จะมาทำคอนเทนต์หน่อยแล้วกันก็คือจะแต่งเป็นพี่ฮาร์ทแล้วก็เล่นตัวละครพี่ฮาร์ทด้วย ครับก็ Open Meta 2 ก็มีการปรับ เปลี่ยน skill ตัวละครขึ้นมาบ้างครับก็จะมี skill แต่ละตัว skill เฉพาะตัวละครนะครับมาแทน skill กด shift ล่องหน โดยของพี่ฮาร์ทก็ ทักษะเรียกใช้แล้วก็ทักษะติดตัวเดี๋ยวก็ยังเหมือนเดิม ส่วนทักษะเรียกใช้อันใหม่ที่เปลี่ยนมาแทน shift ก็คือ shift ล่องหนก็คือ คลื่นสะท้อนครับโดยคลื่นสะท้อนเนี่ย จะหยุดเดินเพื่อฟังเสียงผู้มาเยือนแต่เอาตรงนะมันไม่ได้หยุดเดินหรอกมันจะเดินช้าลงอ่ะเพื่อฟังเสียงผู้มาเยือนแล้วก็คลื่นมันอ่ะมันจะกระจายไปมันจะค่อยๆกระจายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ และเมื่อคลื่นไปโดนเซอร์เนี่ยมันจะเห็นออร่าของเซอร์นั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับส่วน perk ด้วยความที่พี่ฮาร์ดมี6คอร์ส ผมใส่ไป3 perk เลยก็คือดูดพลังกายก็คือเมื่อตีเซอร์สำเร็จจะลดความเร็วการเคลื่อนที่ลง60หน่วยแล้วก็โล่ดำ poltergeist เหมือนเดิมแล้วก็ ศาสตร์มืดเหมือนเดิมศาสตร์มืดที่นี่คือ2คอร์ส poltergeist 3คอร์สดูดพลังกาย1คอร์สก็รวมเป็น6คอร์สครับไปต่อไปเล่นกันเลย หายใจลำบากเหมือนกันนะเนี่ย นี่ HEARTROCKER ด้วย โอเค บอกเลยตอนเนี้ยมองเห็นคือมองเห็นลำบากด้วย ด่านวัดล้าง <coughs> เป็นโควิดปะเนี่ย พัง เปิดตรงไหนวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวไล่อย่างนั้นเลยแล้วกัน มีเซอร์เดิมเปิดประตู โอ้โหตรงนั้นนี่เอง
ใส่มันจักบาทจะบ่
มีกล้องใช่ไหม ไม่รู้ปิดไปก่อน ออกแผลแล้ว ไรยันนั่นแหละ ถ้าผมเห็นอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับตอนนี้บอกเลยว่ามองเห็นโคตรลำบากเลย พังตู้ก่อน แล้วเจอออฟ2คนด้วยนะ โอเคเขาสดไปเดี๋ยวเราขอท่านนี้ก่อน ว่าเขาต้องแท่นก่อน ดูก่อน โอ้โหตรงนี้
อัดน้ำหนักมันเข้าไป
เดี๋ยวโตนั่นแหละ พุท พุทดิพุทดิ เออนั่นแหละ
เอ้ย
ดีวี ปิงขึ้นแล้ว เรียบร้อยเขา ตั้งไปสองท่านแล้วด้วย ตรงนู้น อยู่ที่บอกให้หายได้
โอ้โห ข้าแกคีย์บอร์ดไปซะหรอกมั้ง
เสร็จไปแล้วหนึ่งแท่นแล้วนะ ตันตู้เนี่ย ตันตู้จริงด้วย
โอ้โห ไม่เจ็บหรอกมั้ง
โดนโดนตึงครับ นี่แน่ สวิงครับรู้จักไหมสวิงผมบอกผมอาจจะพูดน้อยนะเพราะว่า แค่หายใจก็ลำบากอะ นี่แน่
ขอจับมือหน่อย
จับมือข้างกำแพงเลยนะประเด็น บอกเลยคลิปเนี่ยจะเป็นคลิปที่ผมอาจจะพูดน้อยนะจริงๆเพราะบอกเลยว่าแค่มองเห็นก็ลำบากก็ยังต้องเล่นอีก <laughs> บอกเลยโคตรคอนเทนต์อะจริงๆแล้วปิงขึ้นอ่ะปิงขึ้นด้วยอ่ะปิงขึ้นด้วยอ่ะอ่ะอ่ะโอ้อ่ะอ่ะอ่ะเอาไว้เอาไว้เอาไว้ อ่ะอ่ะเออไม่อยากเจอหรอกไอ้เหี้ย โอเคเก็บนิพากันเลยแล้วกันเพื่อความสะดวกในการเล่นของเรานะ นี่ไง
skill ท่าดีเลยเดี๋ยวฉันวิ่งหนี
นี่ไงลงไปก่อนเลยแล้วกัน
หรอกมั้ง
ตรงนี้ เอาไปไหนซะละ มันถั่วจุดเอาแล้วกันโอ้โหแอบอยู่ตรงนี้เอง พี่มาตั้งไกลจ้าพี่มาตั้งไกล อีกหนึ่งเพชรอีกหนึ่งทีตายเรียบร้อย
อย่าสวดเด้อสูอย่าสวดเด้อมันเจ็บ
สองแท่นละ มันแจ๊บ มันแจ๊บ แท่น โอ้โหตีทะลุประตู
ตกมั้ง
อีกหนึ่งแผลยูริกล้องพร้อม ไม่โดนด้วย เรียกยุบหลอกกล้อง เรียบร้อยครับสองแผลสองคนตายไปเลยแล้วกัน
ไปเลยโว้ย
โอ้ย โอเค
มาอีกดิกลัวเหรอ
โอ้โห นี่ไงแล้วก็กลับลงมาข้างล่าง ปิง300โอ้โห
เลิกเล่นได้ไหมเนี่ย
ไม่หลบเองนะ
จุดก่อนแล้วกันนะ ตรงนู้น ไม่น่าทันด้วยนั่นไงเราที่คิดเลยไม่น่าทันแต่มันตกแล้วทั้งคู่แล้ว ตัวส่วนข้างล่าง อย่างที่คิดเลย ตั้งแต่น้องไม่เคยตัวแต่สินถ้าเกิดถึงนี่ยุ่งนะ
ทำทำไมเนี่ย
นี่ อุ๊ยกดไม่ทัน แต่เขาใกล้ตายแล้ว ประตูก็ได้แล้ว เหลืออีกอันตรงนู้น อุ้ยวิ่ง นี่นะ
เด็กนี่ต้องโดนอะไรโดนตัดมือยังไงล่ะ
นี่ กดชิป สวดอยู่ใช่ไหมสวดอยู่จริงด้วย โอ้ย โอ้โหสวดเสร็จแล้ว เอ้ย อุ้ยเอาไปไหนอะโอ้ตรงนี้เอง เมื่อกี้เสียงมันอันเนี้ยมันกระแทกเข้าหูว่าปิงอะ พี่ฮาร์ดตกใจเสียงพี่ฮาร์ดด้วยเฮียเมื่อกี้นี้ นี่นะตกใจ
โอ้ยไม่ตบไม่ตีไม่มีไข่เจียว
มันเอาไข่ดาวแทนแล้วกัน ขึ้นในวนดิตรงเนี้ยคือจุดจุกนรกเลยนะจริง ผมพูดกันตามตรงเลย โอ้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 ตาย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  ปิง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 300ปิง300สโลอีก
เอาไม่หลบเองนะ
ออกได้ไหม โอ้โห วัดท้อง นี่แน่
มือนี่ ขอมาแล้วกันนะ
เหนื่อยชิบหายเลย ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ <coughs> การเล่น พี่ฮาร์ดโดยคอร์สโดยพี่ฮาร์ดนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ